สวัสดีเย็นๆวันพุธนะคะ เดี๋ยวเรามาสำรวจป่าเห็ดกันค่ะ ป่าท้ายหมู่บ้านนะคะ นี่ก็คือเห็ดที่เราพบในวันนี้นะคะ มันก็คือ Gallsopp Gallsopp เห็ดผึ้งขมนั่นเองนะคะ วันนี้จะชิมเห็ดผึ้งขมเป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ ดอกอ่อนๆเลยนะคะที่เห็นเนี่ย ดอกอ่อนๆก็จะหน้าตาเหมือนเห็ดผึ้งหวานเลยค่ะ เอาสามดอกนี้มานะคะ นี่ก็คือเห็ดผึ้งขมนั่นเองนะคะ ความแตกต่างของเห็ดผึ้งขมกับเห็ดผึ้งหวานก็อยู่ที่ขาค่ะหลักๆเลย ขาเห็ด เห็ดผึ้งขมก็จะคล้ายๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเป็นตะข่าย เหมือนเป็นใย ใยเส้นเลือดหรือว่าเส้นใยสมองอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม ดอกยิ่งโตก็จะยิ่งเห็นชัดค่ะ เห็นไหม ที่ขาเนี่ย มันจะเป็นเหมือนตะข่าย ไม่มีรอยเจาะที่ขานะคะ เห็ดสมบูรณ์ค่ะ อ่อนด้วย โอ้ย <laughs> เห็ดกลิ้ง นี่ก็คือเห็ดผึ้งขมนะคะ ภาษาสวีเดน Gallsopp ส่วนตัวนี้ไม่แน่ใจ เห็ดไส้เดือนหรือเปล่า ที่แม่ขวัญเคยเก็บอะ เริ่มแห้ง มีถุงเท้าด้วย เป็นไปได้ว่ามันคือเห็ดไส้เดือน เพราะว่าที่ริมหมวกที่ปลายๆขอบๆเนี่ย มันจะเป็นเส้นๆเล็กๆเหมือนไส้เดือน นี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ แสดงว่าเห็ดผึ้งใกล้มาแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ จำชื่อไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไปด้วยนึกชื่อไปด้วย เห็ดดิน สีเหลือง รุ่นนี้อร่อยค่ะ นี่เห็นไหม เอาค่ะเอา หนึ่งดอกนะ เดี๋ยวมีอีกค่ะ มีอีก มีอีก เดี๋ยวมีอีกดอกนึง ว้านึกชื่อไม่ออก <laughs> นึกชื่อไม่ออก อุ้ย ดอกนี้แก่ไป อุ้ย เอาดอกหนุ่มมา เพิ่งโผล่ เห็ดดิน เห็ดดิน สารพัดสี สีเหลืองก็เป็นหนึ่งในสีที่อร่อยนะคะ อ๋อ นึกออกละ Kremla ทำความสะอาดเบื้องต้นนะคะ ส่วนอันนี้เห็ดไม่รู้จักค่ะ น่าจะเป็นเห็ดขอนชนิดหนึ่ง เดี๋ยวเด็ดมาดูหนึ่งดอก แบบนี้ค่ะ เห็นไหม อืม ไม่รู้จักค่ะอันนี้ เยอะเลย เห็นไหม เยอะเลยค่ะ เยอะเลย นี่ ขึ้นตรงขอน ตรงนี้นะคะ ตรงตอไม้ ตรงขอนไม้ ตรงนี้ อันนี้ดอกใหญ่ นี่ เออ อันนี้เห็นชัดเลย เห็นชัดเลยที่ขาเห็นไหม เนี่ย มันเป็นเหมือนตะข่ายหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ย เออ เห็ดผึ้งหวานมันจะไม่มีรอยชัดเจนแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่าง ผึ้งหวานกับผึ้งขมเนาะ โอ้ย ขาใหญ่นะเนี่ย ขาใหญ่นะเนี่ย เด็กๆเข้ามาปั่นจักรยานในป่า ชุ่มน้ำค่ะ นี่ก็คือเห็ดผึ้งขมสวีเดนนะคะ Gallsopp วันนี้จะชิมเห็ดผึ้งขมเป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ หาต่อค่ะหาต่อ ป่าท้ายหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ท้ายหมู่บ้าน อ่ะ เดินออกค่ะ อาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ พออาทิตย์ตกดินปุ๊บก็เริ่มรู้สึกว่ามืดขึ้นมาทันที เดี๋ยวกลับไปทำความสะอาดเห็ด แล้วก็ทำเห็ดชิมกันนะคะ ก็สรุปมีอยู่สองตัวนะเห็ดที่ได้ในวันนี้นะคะ เห็ดผึ้งขม Gallsopp แล้วก็เห็ดดินค่ะ Kremla ผลงานเย็นนี้ค่ะ เย็นวันอะไรเอ่ย วันพุธเนาะ ได้เห็ดผึ้งขมมา กี่ดอกเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอกค่ะ แล้วก็ได้เห็ดดินมาสองดอก เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดเห็ด แล้วก็เอาไปต้มน้ำทิ้งนะคะ เอาความขมออก เสร็จแล้วเราก็จะเอามาทำแจ่วปลาร้านั่นเองนะคะเราจะต้มรวมไปเลยค่ะ เนื่องจากว่าเห็ดดินมีแค่สองดอกนะคะ เห็ดอ่อนนะคะ กลิ่นหอมก็เหมือนเห็ดผึ้งเลยนะ นอกจากรสชาติขมแล้วก็คงจะแยกแยะยากค่ะ เพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันมากเลย กลิ่นก็เหมือน เดี๋ยวเราจะชิมชิ้นหนึ่งนะ ก่อนที่จะนำไป ทำการขั้นต่อไปนะคะ เนื้อเห็ดเหมือนเห็ดผึ้งหวานเลยค่ะ เหมือนเหมือนอะ มีความขมค่ะ นุ่มกรุบกรอบ เราจะทอดให้หอมเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในแจ่วปลาร้าหรือน้ำพริกปลาร้านะคะ ตอนนี้ปลาร้าของเราก็ รอแล้วค่ะ น้ำพริกปลาร้ารอแล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็จะเอาเห็ดใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะเติมปลาร้านะคะ เติมปลาร้าลงไป ในน้ำพริกปลาร้าของเราก็มีพริก หอมกระเทียมนะคะ คั่วแล้วก็เอาไปตำ แล้วก็บีบมะนาวใส่ แล้วก็ใส่ปลาร้า ใส่ ผักชีโรยหน้านะคะ ชิมค่ะชิม แซ่บมากค่ะ มีความขมนิดๆ มันไม่ได้ขมเกินทนนะ มันไม่ได้ขมเกินกว่าที่จะทนได้นะคะ ขมแบบอร่อยอะ แซ่บค่ะแซ่บ คือมันมีความขมนิดๆ แต่ว่าขมแบบอร่อยนะ ขมอร่อยค่ะ มาค่ะ มื้อเย็นวันพุธนะคะ ไม่รีรอค่ะ กินกับเนื้อไก่ อืม แซ่บมากค่ะ ขอบอก ขมนิดๆ กำลังดีนะคะ เหมือนเห็ดผึ้งทุกอย่างนะคะ ยกเว้นความขม ชอบก็ชอบ แซ่บเลย แซ่บเลย งานนี้ เหมาะมากค่ะ เหมาะมาก เหมาะมากๆค่ะ ทำน้ำพริกปลาร้า แบบนี้นะคะ สูตรเนี้ย คั่วพริกหอมกระเทียม ตำ เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วย น้ำปลาร้า แล้วก็ เห็ดก็ทำเหมือนเมื่อกี้นะคะ ล้างหั่นต้มเอาน้ำทิ้ง แล้วก็เอามาคั่วให้แห้งใส่น้ำมันนิดๆ แล้วก็เอามาใส่ไปในแจ่วสุดยอดค่ะ มันมีความขมนิดๆ แต่มันไม่ได้ขมเกินนะคะ ขมแบบอร่อยอะ ขมนิดๆ กำลังอร่อยอะ เนี่ย ใส่น้ำพริกเห็ดปลาร้า ทำน้ำพริกเห็ดปลาร้าแบบนี้นะคะ สุดยอดค่ะ กินข้าวหมดเป็นหม้อเลยนะ เมนูนี้ อร่อยค่ะ อร่อย ชอบ